โอ้โห อากาศร้อนมากเลยครับผม ร้อนสุดๆเลยครับ ดูบรรยากาศข้างนอกสิครับ ใบไม้ใบหญ้าแห้งหมดเลยครับผม มีลมครับ แต่ว่าเป็นลมร้อน ไม่มีความเย็นเลย ร้อนอย่างเดียวเลย แต่ลมแรงครับผม แต่ลมไม่ได้ช่วยอะไรให้เย็นเลยครับ ร้อนเหมือนเดิม ดูต้นไม้สิครับ ใบไหม้หมดเลยครับผม แห้ง ดูสิ มองไปที่ไหนก็แห้งหมดเลยครับ ปีนี้ร้อนจริงๆ มีลมตลอดครับ แต่ว่าเป็นลมร้อน อืม ร้อนสุดๆ มีลมตลอด แต่ก็ไม่เย็นครับ เป็นไอร้อนมาเฉยเลยครับ ปีนี้รู้สึกว่าร้อนนานมากครับ เมื่อสามวันที่แล้วก็มีฝนตกนิดหน่อยครับผม หลังจากฝนตกมาก็ร้อนเหมือนเดิม ร้อนหนักกว่าเก่าอีกครับ ตอนนี้ปลูกอะไรก็ไม่ได้ครับผม สภาพอากาศไม่อำนวยเลยครับ ดูสิ เมื่อวันก่อนฝนตกมานิดหนึ่ง แต่ก็หลังจากนั้นก็ร้อนอย่างเดียวเลย วันหนึ่งอาบน้ำหลายรอบเลยครับ ไม่อาบก็ไม่ไหว ร้อนจริงๆ คือแค่เอาน้ำลูบๆตัวไปเรื่อยๆครับผม เวลาเข้าห้องน้ำแล้วไม่อยากออกมาข้างนอกเลยครับ ดูสิ บรรยากาศข้างนอก ร้อนจริงๆ โอ้ นี่ก็ข้างบ้านครับ โอ้ ดูลม น้องวัวหากิน หญ้าแห้ง เขาก็พยายามจะเข้ามาในสวนเหมือนเดิมครับ ดูสิ เพราะข้างนอกแห้งหมดแล้วครับ ดูสิ หญ้าแห้งจริงๆเลยครับ ดูสิ น้องวัวเขาก็ ดูสิ ก็น่าสงสารครับ วัวควายปีนี้หญ้าแห้งหมด ผอมหมดเลยครับ กินแต่ฟางก็ไม่ไหวครับ แต่ก็ต้นไม้ใหญ่ก็พอมีเขียวบ้างครับ ยังมีเขียวอยู่บ้าง แต่โดยโดยรวมแล้วก็แห้ง ก็พยายามจะเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวต้องออกไปไล่ครับผม ผอมมากเลยครับน้องวัว ดูสิ วัวแม่ตัวใหญ่ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ กำลังเดินมา ไล่วัว ไปแล้ว ไม่มีอะไรให้กิน มีแต่หญ้าแห้ง ปีนี้สุดๆเลยครับ แดดจะร้อนจัดจริงๆปีนี้ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ บ้านใครร้อน บ้างครับช่วงนี้ อากาศร้อนจริงๆ ดูสิ ต้นไม้แถวนี้ก็ย้ายปลูกใหม่หมดแล้วครับ ไม่งั้นเสร็จน้องวัวหมด ริมรั้วปลูกไม่ได้ ภาพอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ นี่ชะอม แดดร้อนครับผม ต้องรีบเดิน โอ้โห ไม่อยากออกจากบ้านเลยครับ อย่างนี้ดูสิ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม อากาศร้อนมากครับผม เดี๋ยวขอตัวแล้วครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชม อากาศร้อนจริงๆเลยครับผม ขอบคุณครับ